มีแนวมาบอกให้ฟังอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้ หลังจากที่ลงคลิปสูบปลา มีคนถอดเสื้อทางเฟซบุ๊ก เพิ่นปิดการส่งดาวและโฆษณาในคลิปเรีลคลิปสั้น หลังจากนั้นมาตรวจสอบเมื่อวานนี้ ปรากฏว่าทางเฟซบุ๊กคืนดาวมาให้ ปกติแล้วการคืนดาวถ้าเฮาผิดกฎเขาต้องคืนมาให้หลังจากมื้อหนึ่ง ถ้าผิดกฎครั้งแรก และโฆษณาในคลิปเรีลสิคืนมาให้ภายใน 7 มื้อ แต่ยังบ่ถึง 1 มื้อทางเฟซบุ๊กได้คืนดาวมาให้ อาจสิเป็นระบบที่เฟซบุ๊กตรวจสอบแล้วมันบ่แม่นคลิปโป๊ การถอดเสื้อ หาปลา บ่ได้สื่อไปทางลามกอนาจาร ระบบ AI มันอาจสิตรวจสอบผิดพลาด บางคนก็ยังบ่เข้าใจการส่งดาวคือหยัง การส่งดาวก็คือส่งสติกเกอร์ดาวไปให้คนที่เฮาชื่นชอบ ในคลิปที่เฮาชื่นชอบ แต่การสิได้ดาวมาเฮาก็ต้องไปซื้อก่อนในระบบ อาจซื้อผ่านเบอร์โทรศัพท์มือถือที่เฮาใช้อยู่ เขาก็สิไปหักในยอดเงินในเบอร์โทรศัพท์มือถือของเฮา อาจสิเก็บในรอบบิลต่อไป การที่เฟซบุ๊กสิให้เงินจากการส่งดาวก็ต้องได้ 100 เหรียญ ดาวประมาณ 10,000 ดวง ถามว่ายากบ่ ก็บ่ยากถ้าเป็นศิลปินดังๆ ที่มีชื่อเสียง หรือคลิปใดที่ไปโดนใจคน อาจสิส่งดาวรัวๆ ให้ นี่เป็นทางเลือกการเปิดสร้างรายได้จากเฟซบุ๊กอีกทางหนึ่ง ในการส่งดาว การโฆษณาในคลิปสั้นคลิปเรีล แต่การโฆษณาในคลิปยาว ก็ต้องมีคนติดตาม 10,000 คนขึ้นไป ทางเฟซบุ๊กจึงจะเปิดโฆษณาให้ แต่ทั้งนั้นทั้งนี้ คลิปก็ต้องบ่มีปัญหา บ่ผิดกฎชุมชน ความรุนแรง อาวุธปืน ยาเสพติด หรือคลิป 18 บวก ลามกอนาจาร ถ้าไผสนใจอยากเปิดสร้างรายได้จากเฟซบุ๊ก ต้องศึกษาให้ดีๆ แต่การส่งดาวเปิดโฆษณาในคลิปสั้น คนติดตาม 1,000 คน และการโฆษณาในคลิปเรีลก็ต้องมียอดชั่วโมงครบ ทางเฟซบุ๊กจึงจะเปิดโฆษณาจากคลิปเรีลให้ แต่จากคลิปยาวคนติดตาม 10,000 คน บ่ผิดกฎชุมชนของเฟซบุ๊ก ก็สิมีรายได้อีกทางหนึ่ง จากการหาเงินในระบบโซเชียล ไผมีความคิดเห็นเป็นจั่งใดก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ สิเอาคลิปดีๆ สิหาข้อมูลดีๆ มาบอกให้ฟัง โปรดติดตามคลิปต่อไป คลิปนี้สวัสดีครับ